Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
มีสติด้วยเหตุอีก10 อย่างคือ 1. ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงพุทธคุณ 2. ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงธรรมคุณ 3. ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงสังฆคุณ 4. ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงศีลที่ตนรักษา 5. ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงทานที่ตนบริจาคแล้ว 6. ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงคุณธรรมที่ทำคนให้เป็นเทวดา 7. ชื่อว่ามีสติ เพราะตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออก 8. ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงความตายที่จะต้องมีเป็นธรรมดา 9. ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกทั่วไปในกายให้เห็นว่าไม่งาม 10. ชื่อว่ามีสติ เพราะระลึกถึงธรรมที่สงบระงับ กิเลสและความทุกข์คือนิพพาน สติคือความตามระลึกถึง ความระลึกได้เฉพาะหน้า สติคือความระลึกได้ ความจำได้ ความไม่เลื่อนลอย ความไม่หลงลืม สติคือสตินทรีย์ สติที่เป็นใหญ่ สติพละ สติที่เป็นกำลัง สัมมาสติระลึกชอบ สติสัมโพชฌงค์ สติเป็นองค์แห่งการตรัสรู้ธรรม เอกายนมรรค สติที่เป็นทางเอกนี้แหละ ตรัสเรียกว่าสติ บุคคลนั้นผู้ประกอบ ประกอบพร้อม ดำเนินไป ดำเนินไปพร้อม เป็นไป เป็นไปพร้อม เพียบพร้อมแล้วด้วยสตินี้ ภิกษุนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าผู้มีสติ คำว่าพึงศึกษา อธิบายว่า สิกขาสามคือ 1. อธิศีลสิกขา 2. อธิจิตสิกขา 3. อธิปัญญาสิกขา อธิศีลสิกขาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์ สมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจร เห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายอยู่ คือศีลขันธ์เล็ก ศีลขันธ์ใหญ่ ศีลเป็นที่พึ่ง เป็นเบื้องต้น เป็นความประพฤติ เป็นความสำรวม เป็นความระวัง เป็นหัวหน้า เป็นประธานเพื่อความถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นกุศล นี้ชื่อว่าอธิศีลสิกขา อธิจิตสิกขาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานที่มีวิตก วิจาร ปีติและสุข อันเกิดจากวิเวกอยู่ เพราะวิตกวิจารสงบระงับไปแล้ว บรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสในภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขที่เกิดจากสมาธิอยู่ เพราะปิติจางคลายไป มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌานที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข เพราะละสุขและทุกข์ได้แล้ว เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว บรรลุจตุตถฌานที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ นี้ชื่อว่าอธิจิตสิกขา อธิปัญญาสิกขาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาอันประเสริฐ อย่างถึงความเกิดและความดับ เพิกถอนกิเลสให้บรรลุถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกขสมุทัย เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกขนิโรธ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้อาสวะสมุทัย เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้อาสวะนิโรธ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา นี้ชื่อว่าอธิปัญญาสิกขา คำว่าภิกษุมีสติทุกเมื่อ พึงศึกษาเพื่อกำจัดตัณหาเหล่านั้น อธิบายว่า ภิกษุพึงศึกษาทั้งอธิศีลสิกขา อธิจิตสิกขา อธิปัญญาสิกขา คือสิกขาสามเหล่านี้ เมื่อภิกษุนึกถึงชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อทราบชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อเห็นชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อพิจารณาชื่อว่าพึงศึกษา เมื่ออธิษฐานจิตชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อน้อมใจเชื่อด้วยศรัทธาชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อประคองความเพียรชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อตั้งสติชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อตั้งใจมั่นชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อรู้ชัดด้วยปัญญาชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อรู้ชัดธรรมที่ควรรู้ชัดชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อกำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อละธรรมที่ควรละชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อเจริญธรรมที่ควรเจริญชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อทำให้แจ้งธรรมที่ควรทำให้แจ้งก็ชื่อว่าพึงศึกษา คือพึงประพฤติเอื้อเฟื้อ ประพฤติเอื้อเฟื้อโดยชอบ สมาทานประพฤติ เพื่อกำจัด คือบรรเทา ละ สงบ สลัดทิ้ง ระงับตัณหาเหล่านั้น รวมความว่า ภิกษุมีสติทุกเมื่อ พึงศึกษาเพื่อกำจัดตัณหาเหล่านั้น ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่า ภิกษุพึงขจัดบาปธรรมทั้งปวงที่เป็นรากเหง้าของส่วนแห่งธรรมเป็นเครื่องเนิ่นช้า และอสมิมานะด้วยมันตา ตัณหาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดในภายใน ภิกษุมีสติทุกเมื่อ พึงศึกษาเพื่อกำจัดตัณหาเหล่านั้น
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมมาสารถิสัทธา เทวามนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ